ต่อไปนะครับมาดูข้อ 20 นะครับ ข้อ 20 บอกว่าพิจารณาสารที่มีโครงสร้างต่อไปนี้นะครับ มีโครงสร้างสารมาให้นะครับ แล้วก็มีวงเบนซีนนะครับ แล้วก็เป็นตัวของ cyclic amide นะครับ หรือว่าเอไมด์ที่เป็นวงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหมู่ฟังก์ชันเอไมด์นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับ 1 สารประกอบนี้เป็นสารประกอบประเภทเอสเทอร์พี่ก็บอกไปแล้วนะครับว่าสารประกอบตัวนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นสารประกอบประเภทเอไมด์ดังนั้นเนี่ยข้อนี้มันก็น่าจะผิดถูกไหมแน่ๆเนาะข้อ 1 ผิดแน่นอนนะครับ 2 การเตรียมสารประกอบชนิดนี้อาจเตรียมได้โดยใช้สารตั้งต้นเพียงชนิดเดียวเท่านั้นถูกหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับนะ เมื่อนำสารประกอบนี้อันนี้ข้อ3เนาะไปทำปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสในเบสนะครับ จะได้สารประกอบที่มีโครงสร้างดังนี้นะครับ แล้วก็ 4 สารนี้เนี่ยสามารถเกิดปฏิกิริยาแทนที่กับ Br2 โดยมี FeBr3 เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาได้นะครับ แล้วรู้ว่าข้อ1เนี่ยยังไงก็ผิด ดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับเนาะข้อ 1 มันมี 1 2 3 4 ก็ผิดไปเลย เพราะว่ามันต้องไม่มีข้ออะไรข้อ1นะครับ ดังนั้นก็เหลือแค่ 2 3 4เรามาดูข้อ2นะครับนะการเตรียมสารประกอบตัวนี้เนี่ยนะครับอาจจะเตรียมได้จากสารโดยใช้สารตั้งต้นเพียงตัวเดียวเท่านั้น มาดูว่าข้อนี้จะถูกหรือเปล่านะครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูโครงสร้างของตัวนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวของเบนซีนนะครับ มีวงเบนซีน แล้วก็มีตัวของ ไซคลิกเอไมด์หรือเอไมด์ที่เป็นวงอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวนะครับหมู่ฟังก์ชันที่เป็นเอไมด์นะครับตรงนี้เนาะ คราวนี้เนี่ยถามว่าสารประกอบตัวนี้สามารถเตรียมได้จากสารตั้งต้นเพียงตัวเดียวได้ไหมนะครับเนาะเราต้องมาดูก่อนนะว่าเอไมด์เนี่ยเอไมด์เกิดจากอะไรเอไมด์เนี่ยนะครับก็จะเกิดจากตัวของคาร์บอกซิลิกนะครับนะบวกกับตัวของแอมโมเนียนะครับแอมโมเนียแต่คราวนี้ถ้าเป็นสารประกอบตรงนี้เนี่ยมันจะได้เป็นตัวที่ถ้าจากปริยาตรงนี้เนี่ยนะครับเนาะมันก็จะได้ตัวของอันนี้รวมกันได้น้ำเนาะนะครับได้เป็น primary amine นะครับ R C double bond O ปึ๊บ NH2 นะครับนะบวกกับตัวของ H2O นะครับนะอันนี้เป็น primary amine นะแต่ถ้าเป็นตัว secondary amine ล่ะ secondary amine นะครับนะก็จะเกิดจากตัวของคาร์บอกซิลิกเนี่ยทำปฏิกิริยากับตัวของ เอมีนนะครับเอมีนนะ ก็คือได้เป็นเอา primary amine มาทำปฏิกิริยานะครับนะ อันนี้ก็ส่วนที่เกิดปฏิกิริยานะก็จะได้ตัวนี้ ใส่ prime แล้วกัน R C ด้านบน O ปุ๊บ NH มาชนได้เป็น R prime แล้วก็บวก H2O นะครับนะ สารประกอบของเราตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวของprimary นะครับ amine primary amine ก็คือ โทษทีเป็น secondary amine นะครับเนาะสารประกอบตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น amine ที่ ตัวของN เนี่ยมีไฮโดรเจน 1 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของ secondary amine นะครับนะ คราวนี้ cyclic เนี่ยนะครับเราสามารถเตรียมจาก สารประกอบนะครับนะที่ การเตรียม cyclic เนี่ยสามารถเตรียมได้จากสารตั้งต้นตัวเดียวได้นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยมันเตรียมได้ยังไงนะครับนะตัวนี้เนี่ยก็สามารถเตรียมได้จากนะถ้าเราพิจารณาตรงนี้ เราก็สารตั้งต้นตัวนี้มาถูกไหมโอ้ยขอวาดใหม่ นะตรงนี้ แล้วก็เอา เนี่ย OH ถูกไหมตัวนี้มานะอันนี้มีคาร์บอนกี่ตัวลองดู คาร์บอน1ตัวละนะตรงนี้ก็จะมี 2 3 4 5 ตัวนะครับนะมาวาดกัน อันนี้ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ปึ๊บ ขอโทษนะ อย่างเงี้ย <coughs> นะ <coughs> เราจะเห็นนะครับว่าไอ้ตัว cyclic amide ตรงนี้สามารถที่จะ ใช้สารประกอบตัวนี้เนี่ยเป็นสารตั้งต้นได้นะครับเนาะ ตรงนี้มันมีหมู่อะไรคาร์บอกซิลตรงนี้เป็นตัวของ เอมีนถูกไหมก็สามารถที่จะเกิดปฏิกิริยากันได้นั้นเนี่ยปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เราก็สามารถเอามันมาสังเคราะห์ได้นะครับนะ พี่ขอเป็นคาร์บอนแล้วกันนะ ตรงเนี้ย ส่วนนี้มันจะเกิดปฏิกิริยากัน เห็นไหมมันก็ได้เป็นน้ำออกมานะครับกำจัดน้ำออกมาว่าเนี่ยมันก็จะได้ตัวนี้ออกมา พอทำปฏิกิริยากันเสร็จปุ๊บนะครับ พี่จะวาดหกเหลี่ยมไม่สวยเนาะ เห็นไหมคาร์บอนมีกี่ตัวเราเช็คดูคาร์บอนเห็นไหมดูนะตัวที่ 1 2 3 4 5 ตรงนี้เนาะ1 2 3 4 5 ครบเห็นไหมตัวนี้ก็บวก H2O ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสารประกอบไซคลิกตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเตรียมได้จากสารตั้งต้นเพียงตัวเดียวก็คือใช้ตัวนี้เป็นสารตั้งต้นนะครับก็คือสารตัวนี้มีทั้งหมู่ฟังก์ชันที่เป็นคาร์บอกซิลแล้วก็หมู่เอมีนนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยถูกต้องนะ เมื่อนำสารนี้มาทำปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสในเบสจะได้สารประกอบที่มีโครงสร้าง ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับนะถ้าเรามาดูนะการเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสในเบสเนี่ยของสารตัวนี้เนี่ยนะครับ พี่ขอลบตรงนี้นะครับ <coughs> ออกหมดเลย การเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสนะครับ ในเบสเนี่ย ก็คือบวกกับเอาบวก NaOH ก็ได้นะ AQ นะครับนะอันนี้ไม่ต้องเขียนน้ำก็ได้ครับว่า AQ ใน aqueous เนี่ยมันก็หมายถึงมีน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับนะแน่นอนครับปฏิกิริยาก็จะเบรกตรงนี้เนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะได้ตัวนี้ ขึ้นมานะ วงเบนซีนอยู่ตามปกติเนาะ อันนี้ก็ได้ตัวของ OH กลับคืนมานี่ก็ได้เป็น NH2 กลับคืนมานะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าปฏิกิริยานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในเบสนะครับนะ มันเกิดขึ้นในเบสแต่หมู่ฟังก์ชันตรงนี้มันเป็นหมู่ฟังก์ชันของกรด ถูกไหมคาร์บอกซิลเนี่ยนะกรดก็สามารถทำปฏิกิริยากับเบสก็คือทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ต่อได้ครับลืมวาดตรงนี้ขอโทษครับ นะ เราก็วาดไปครับว่าตัวนี้สามารถทำปฏิกิริยากับ NaOH ที่เราใช้เป็นตัวเร่งเนี่ยได้อีกนะครับนะ ก็จะได้เป็นโครงสร้างตัวนี้ออกมา นี่ต้องเป็น O ลบ Na อะไร Na บวกถูกไหม อันนี้ NH2 ก็อยู่ตามปกติ นะครับดังนั้นก็จะได้ตัวนี้ ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันต้องได้ตัวนี้ออกมานะครับ ต้องได้เกลือของกรดคาร์บอกซิลิกนะครับออกมานะดังนั้น ข้อนี้นะครับมันก็เลยผิดเนาะเพราะว่าหมู่ฟังก์ชันตัวนี้ต้องกลายเป็นอะไรเป็นเกลือถูกไหมแต่ความจริงข้อนี้เนี่ยไม่ต้องไปพิจารณาก็ได้ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยนะครับนะยังไงมันก็ผิดนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ตัวของวงของเราเนี่ยวงนี้มันมีคาร์บอนกี่ตัว 1 2 3 4 5 เห็นไหมแต่พอไฮโดรไลซิสโครงสร้างตัวนี้เห็นไหม1 2 3 4 เห็นปะ คาร์บอนหายไป1ตัวดังนั้นข้อนี้ก็เลือกไม่ได้อยู่ละ ดังนั้นเนี่ยข้อ3ผิดนะครับนะพอ3ผิดปุ๊บเนี่ยแน่นอนเราเลือกได้แค่ข้อเดียวคือข้อ3นะก็คือเหลือแค่ข้อ2กับ4ข้อ4นะครับ สามารถเกิดสารตัวนี้สามารถเกิดปฏิกิริยาแทนที่กับ Br2 ได้แน่นอนดินะครับ เพราะว่ามันมีวงเบนซีนอยู่ ถูกไหมมันมีวงเบนซีนอยู่ตรงนี้ มีวงเบนซีนอยู่ถูกไหม ก็สามารถเกิดปฏิกิริยาแทนที่ได้กับ Br2 โดยมี Fe เลย Br3 เป็นตัวเร่งได้ปฏิกิริยาก็จะเกิดการแทนที่ตรงวงเบนซีนนะครับ ก็แทนที่ตำแหน่งสมมุติตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ เอาเข้าตำแหน่งนี้ก็แล้วกัน Br เนาะ นะครับเห็นไหมก็ได้ตัวนี้มาแล้วก็บวกเลยบวก HBr เนาะปฏิกิริยาก็เกิดการแทนที่ได้ดังนั้นเนี่ยข้อ4ก็เลยถูกดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็อย่างที่บอกไปคือข้ออะไร ข้อที่2กับ4นะครับนะเลยตอบข้อ3นะมาดูข้อ21บ้างครับนะการเปรียบเทียบสารอินทรีย์แต่ละคู่ต่อไปนี้สารใดละลายน้ำได้ดีกว่ากันนะครับ มาดู <coughs> ตัวแรกนะเอทานออิกกับบิวทานอล ขอไข่ butanoic acid กับ propanoic acid คอควาย บิวทาน1ออนกับเพนทาน1ออนแล้วก็โพรพาน1ออนกับ โพรพานานนะครับมาดูข้อแรกนะครับเอทานออิกกับบิวทานอลเอทานออิก นะครับเอทานออิกเนาะกับบิวทานอลนะครับ เอทคาร์บอน2นะครับบิวคาร์บอน4นี่ C2 C4 นะครับแน่นอนนะครับว่า C2 เนี่ยน่าจะละลายได้ดีกว่า C4 และที่สำคัญเนี่ยเอทานออิกเนี่ยมันคืออะไร มันคือตัวของกรดอินทรีย์ถูกไหมกรดอินทรีย์เนี่ยการละลายน้ำเนี่ยจำไว้เสมอนะว่ากรดอินทรีย์เนี่ย ความมีขั้วมันแรงกว่านะครับเนาะการละลายน้ำมันก็จะดีกว่าอะไรมันก็จะดีกว่าตัวของแอลกอฮอล์นะครับและที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมคาร์บอนน้อยกว่าอีกนะครับนะก็ยิ่งทำให้ละลายน้ำได้ดีกว่าดังนั้นเนี่ยนะครับกอไก่เนี่ยต้องเป็นเอทานออิกตัวนี้ต้องละลายน้ำได้ดีกว่านะครับนั้นเราก็ตัดข้ออะไรข้อ3 4ไปเลยนะครับขอไข่บิวทานออิกกับโพรพาโนอิกโออันนี้ง่ายเปรียบเทียบสารกลุ่มเดียวกันบิวทานออิกเป็น ตัวของ กรดอินทรีย์นะครับนะหรือ carboxylic acid นะครับบิว C4 โพร C3 นะครับ แน่นอน C3 ต้องละลายได้ดีกว่า ปรากฏว่าขอไข่เนี่ยเห็นไหมครับว่า choice ตัวเลือก 1 2เนี่ยนะครับตัดไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะว่าทั้งโพรเพราะว่ามันเป็นทั้ง เพราะว่าเขาเลือกโพรพาโนอิกทั้งสองข้อถูกไหมก็ตัด choice ไม่ได้อ่ะคอควาย choice ต่างละบิวทาน1ออนกับเพนทาน1ออนนะครับ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์บิวคาร์บอน4เพนทานคาร์บอน5แน่นอนคาร์บอน4ต้องละลายได้ดีกว่านะครับเนาะดังนั้นก็ต้องเป็นบิวทาน1ออนก็เลยตอบข้อไหนข้อ 1 นะครับ ส่วนตัวของโพรพาน1โอนเป็นคีโตนถูกไหมกับโพรพานอล C3 เท่ากันนะครับ แต่คีโตนจะละลายน้ำได้ดีกว่าตัวของอัลดีไฮด์นะครับนะจุดเดือดสูงกว่าด้วยนะครับนะคีโตนจุดเดือดสูงกว่าอัลดีไฮด์ด้วยการละลายน้ำก็ดีกว่าด้วยนะครับ ดังนั้นข้อ 21 เราเลยตอบข้อ 1 นะครับ โอเคนะครับ